สวัสดีครับผมปูเป้ก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มันก็จึงเป็นอะไรที่เหมาะมากที่จะพูดในหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอางจริงและเครื่องสำอางปลอมนั่นเอง ทำไมถึงเหมาะงั้นเหรอ เพราะว่าเครื่องสำอางนะครับที่เราเจอปลอมกันในท้องตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์จากเกาหลีนะครับด้วยเหตุผลอะไรที่แน่ชัดปูเป้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าก็มีตั้งการตั้งสมมติฐานขึ้นมานะครับว่า เอ๊ะเพราะวัยรุ่นชอบใช้เครื่องสำอางเกาหลีหรือเปล่าเนี่ยมันเป็น Korean fever วัยรุ่นหลอกง่าย ก็ก็วัยรุ่นก็ไม่ได้หลอกง่ายทุกคนนะครับ แต่แต่บางคนก็หลอกง่ายจริงๆนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยฉันอยากได้ของถูกอะไรอย่างเงี้ยขอให้ถูกไว้ก่อนความโลภบางตาซื้อของปลอมเข้ามาเพราะอยากได้ของถูกนะครับ ก็ อืมก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ของปลอมเนี่ยบางทีก็เหมือนแบบตั้งราคาเอาไว้ให้แบบสูงเลย อย่างกับของจริงในเคาน์เตอร์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแต่เป็นของปลอมอ่ะเออก็หลอกเราได้อีกเหมือนกันดังนั้นราคาก็ก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ที่แน่ๆไม่มีใครอยากจะได้ของปลอม มีแต่คนอยากจะได้ของถูกนะครับผมส่วนตัวก็อยากได้ของถูกเหมือนกัน แต่หลายๆครั้งครับปูเป้ก็มักจะซื้อเครื่องสำอางที่เคาน์เตอร์จากถ้าเกิดใครที่ติดตามปูเป้นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าสั่งของครับปูเป้จะสั่งจากต่างประเทศมาเองเลย แต่ก็ต้องมานั่งเสี่ยงกับเรื่องของภาษี เพราะว่าภาษีบ้านเราแพงมากๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดนเข้าไปทีนึงนี่อ่วมเลยนะครับคือมันเป็นเหตุผลว่าทำไมเครื่องสำอางจากเมืองนอกพอมาขายในเมืองไทยขายในเคาน์เตอร์อะไรอะไรเงี้ยราคามันถึงต้องเถิบสูงขึ้นเพราะว่าประเทศเราเนี่ยครับภาษีสำหรับสินค้าฟุ่มเฟือย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสินค้าอย่างเดียวนะครับราคาสินค้าบวกกับค่าขนส่งนะครับบวกไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แวต ในกรณีถ้าเกิดสั่งเข้ามาแล้วโดนภาษีเองนะเรียกได้แบบแทบจะเท่าเกือบเท่าตัวหนึ่งของราคาสินค้าเนี่ยโดนมาแล้ว โหดมาก ก็ เอาไปว่าเรื่องนี้ เอาต้องว่าเข้าใจนะครับว่าทำไมเครื่องสำอางที่นำเข้ามาราคาจะสูงกว่าบริษัทประเทศผู้ผลิตนะครับเป็นเรื่องปกติถ้าคุณอยากจะได้เครื่องสำอางที่แบบเกาหลีที่ถูกๆคุณก็บินไปซื้อเกาหลีนะครับซึ่งคุณก็ต้องมานั่งคิดด้วยว่าค่าตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่ สองหมื่น กว่าเข้าไปแล้วนู่นนี่นั่นนอนเนาะแถมหิ้วเข้ามาเยอะๆเรามาโดนตมนะครับ เฉ่งอีกรอบหนึ่งเหมือนกันปูเป้ก็เคยโดนมาแล้ว <laughs> อ่าแต่เอาเป็นว่านะครับเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีที่โดนปลอมกันเยอะมากๆนะครับก็คงจะหนีไม่พ้น Etude House เป็นแน่เลยเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่คนไทยค่อนข้างรู้จักเป็นอย่างดีเรียกได้ว่ารู้จักก่อนกระแส Korean Fever นะครับผมกระแสคลั่งเกาหลีเนี่ยจะเข้ามาเมืองไทยซะอีกมันนานมากๆแล้วปูเป้รู้จัก Etude มาเป็นสิบ สิบปีเลยนะ ก็ พอเวลามีคนมาถามว่าเอ๊ะพี่คะจะซื้อ Etude House ร้านนี้ของจริงหรือของปลอม ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าไม่เห็นของไม่รู้ด้วยครับไม่ซ้ำไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเอาของมาจากไหนนะเออแต่ที่แน่ๆครับสมัยก่อนปูเป้จะบอกว่าเฮ้ยของแท้มันจะต้องมีสติกเกอร์สคบนะครับที่มันจะมีรายละเอียดภาษาไทยส่วนผสมวันที่นำเข้าวันที่ผลิตหรือเอ่อบริษัทที่นำเข้าเข้ามาบริษัทที่ผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแปะเอาไว้ไว้นั่นนะของจริงแต่ มันใช้ไม่ได้สำหรับปัจจุบันอีกแล้ว เพราะว่าปูเป้เพิ่งรู้ครับว่าแม้กระทั่งเครื่องสำอางปลอมก็มีสติกเกอร์ภาษาไทยระบุผู้นำเข้าอะไรมาเรียบร้อยเลยนะครับ แต่เป็นของปลอมนะครับ ดังนั้นปูเป้ก็จะต้องให้ข้อมูลอีกอันหนึ่งว่าบริษัทนำเข้านะครับ Etude House นะครับ ของแท้แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือบริษัท Cosmega นั่นเองนะครับ ในกรณีถ้าเกิดสมมุติว่าจะดูผลิตภัณฑ์ของแท้ของปลอมอ่ะอันดับแรก สองกล่องเนี้ย ไม่เหมือนกัน แค่ไซส์นะครับ อันนึงก็เล็กกว่าอันนึงนิดหน่อยละนะครับผมสกรีนลงสกรีนลาย ถ้าดูอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่ามันก็ไม่เหมือนกันนะครับผม อาจจะดูคล้ายกันแต่ว่า ความละเอียดของงานแล้วก็ลักษณะจะไม่เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆครับต้องมาดูสติกเกอร์ อ่า อันนี้ จะเห็นเลยว่าเป็นบริษัทคอสเมกานะครับผม ก็เป็นของแท้แล้วก็จะมีอันนี้ ที่เป็นสติกเกอร์นะครับ Etude House แปะเอาไว้ เราจะไม่เห็นสติกเกอร์ ไอ Etude House อันเนี้ยนะครับ ที่เกาหลีเพราะว่า สติกเกอร์เนี้ยเป็นสติกเกอร์ที่บริษัทคอสเมกาประเทศไทยนะครับทำขึ้นมาเพื่อแปะลงไปในผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับผมเพื่อยืนยันว่านี่เป็นของแท้ก็ดู สอง จุดนะครับ ดูสติกเกอร์ Etude แล้วก็สคบข้างหลังที่เป็นบริษัทคอสเมกานะครับแต่ของปลอมจะไม่มีสติกเกอร์นะครับผมจะมีสติกเกอร์อะไรบ้าบอคอแตกเลเซอร์ตัว E ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็สคบภาษาไทยเป็นบริษัทอะไรก็ไม่รู้อะ เจียหลินคอสเมติกหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ น่ากลัวมากๆ ผลิตโดยบริษัทเจียหลินคอสเมติก ยังกล้าบอกอีกอะแม่เจ้า มันเป็นบริษัทจีนนะครับ ผลิตในจีน โอ้นำเข้าโดยบริษัท พี เจ Cosmetic คือแบบยังกล้าบอกอะคือมันเป็นของปลอมแล้วก็บอกว่าผลิตจากจีน ไม่บอกว่าผลิตจากจีน แต่ชื่อบริษัทมันจีนมากๆนะครับ ซื้อนี่โง่มาก เออ แค่เห็นฉันก็ไม่ซื้อแล้ว อืม ก็เอาดูง่ายๆนะครับว่าเป็นมาจาก คอสเมกาแล้วก็มีสติกเกอร์กันปลอมนะครับผมเอ่อแล้วก็ในแง่ของแพ็กเกจบางครั้งนะครับ คือถ้าเกิดเราไม่มีเทียบหรือเราไม่เคยใช้ของจริงมาก่อนนะครับ เราอาจจะดูกันลำบากนิดนึง แต่อันนี้เป็นตัวที่ปูเป้เคยใช้นะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะเอามั่นใจว่าอันนี้ดูได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็หลอดจริง อันนี้ก็หลอดปลอม สังเกตได้ว่าเนี่ยหัวปั๊มก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ถอดมา ทรงก็ไม่เหมือนกัน นะครับเห็นไหม ไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มีสติกเกอร์ อันนี้ไม่มีนะครับ คือถามว่าใช้เครื่องสำอางปลอมแล้วตายไหม ไม่ตายหรอก แต่แค่อาจจะไม่สวยนะครับ แล้วก็อาจจะเสียสวยไปตลอดกาลนะครับผม คือจริงๆแล้ว ด้วยความที่ว่าบางทีโอเค ถ้าสมมติในกรณีที่มันเนียนมากๆเลยนะ โอ้โห ทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะเลย แต่เราไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ใส่มาข้างในอ่ะมันใส่อะไรมาบ้าง สมมุติเราไปซื้อครีมมาสองกระปุกของจริงกับของปลอมนะครับผม เนื้อครีมก็ขาวๆเหมือนกันกลิ่นเหมือนกันเลย เราไม่มีทางดูได้หรอกนะว่าสิ่งที่มันใส่มาในเนื้อครีมขาวๆอ่ะมันมีอะไรใส่เข้ามาบ้างนะครับ ในกรณีเราซื้อของปลอมมาโชคดีมากๆเลย มันก็เป็นแค่เนื้อครีมขาวๆเปล่าๆไม่มีสารบำรุงคือทาไปไม่แพ้แต่ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนั่นคือคุณโชคดีมากเลยนะ แต่ในกรณีถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเครื่องสำอางปลอมแล้วคุณซวยนะครับ คุณอาจจะโดนส่วนผสมที่อาจจะเป็นอันตรายกับผิวของคุณในระยะยาวและถาวรนะครับผม อย่างเช่นสารประหลอดเป็นพิษกับเซลล์ผิวมากนะครับ มันอาจจะทำให้เราขาวขึ้นได้จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ อันตรายกับผิวมากๆทำให้ผิวเราบางลงด้วยนะครับแล้วก็ไม่ดีอ่ะอาจจะทำให้เป็นมะเร็งได้ด้วยนะครับ มันเป็นส่วนผสมที่ใส่ลงไปในสีทาบ้านนะอยากจะทาแน่เนาะ นะครับ แล้วก็ในกรณีถ้าใส่ส่วนผสมตัวหนึ่งอย่างเช่นไฮโดรควิโนนเป็นต้นนะครับไฮโดรควิโนนเป็นส่วนผสมต้องห้ามในเครื่องสำอาง นั่นก็เพราะว่ามันขึ้นทะเบียนยาไว้นะครับไฮโดรควิโนนเป็นยาห้ามใส่ในเครื่องสำอาง เหตุผลที่มันห้ามใส่ในเครื่องสำอางครับ อย่างที่บอกว่ายาเป็นอะไรที่โอเคมีประสิทธิภาพ effective แต่มี side effect คุณต้องใช้อย่างระมัดระวังและต้องสั่งจ่ายโดยแพทย์เท่านั้นนะครับ ไฮโดรควิโนนเนี่ยบางคนใช้ในเครื่องสำอางปลอมนะครับหรือเครื่องสำอางที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือเครื่องสำอางเถื่อนนะใช้แล้วอุ้ยหน้าขาวจุดด่างดำจางมันใช้ดีแนะนำบอกต่อประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าคุณหารู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีไฮโดรควิโนนไปนานๆนะครับ ไฮโดรควิโนนเป็นอะไรที่เป็นพิษนะครับกับเมลาโนไซต์นะครับเมลาโนไซต์คือเซลล์ที่เอาไว้ผลิต เม็ดสีประมาณนั้นนะครับผมคือในเมื่อมันเป็นพิษอย่างมากครับเมื่อใช้ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเหมือนคนเราโดนพิษเรื่อยๆเราก็ตายใช่ไหมเมลาโนไซต์โดนพิษเรื่อยๆครับมันก็ตายเหมือนกันแล้วถ้าเกิดเซลล์ที่สร้างเม็ดสีตายขึ้นมา เราก็จะเป็นด่างขาวครับเราจะด่างเป็นจุดๆๆๆเพราะว่า สีผิวที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เซลล์เมลาโนไซต์มันสร้างเม็ดสีขึ้นมาแล้วถ้าเกิดพอมันตายเสร็จปุ๊บผิวเราจะเป็นผิวเผือกแต่พอทีนี้มันตายมันไม่ได้ตายเท่ากันทั้งหน้ามันตายเป็นหย่อมๆหน้าเราก็จะเป็นด่างๆและสิ่งนี้ไม่สามารถที่จะกู้กลับคืนมาได้นะครับเซลล์เมลาโนไซต์ที่ตายไปแล้วมันตายไปเลยนะอันนี้คือซีเรียสมากๆคือปูเป้แบบ ค่อนข้างที่จะ concern ค่อนข้างที่จะกังวลกังวลเรื่องนี้พอสมควรคือ เอาปูเป้ไม่ห้ามหรอกที่ใครจะซื้อเครื่องสำอางปลอมนะแต่ว่าปูเป้เป็นห่วงนะครับคุณอาจจะได้รับผลเสียที่คุณแบบว่า ประหยัดเงินไปได้แบบห้าสิบบาทร้อยหนึ่งในการแบบว่าซื้อของที่ราคาถูกกว่าแต่เป็นของปลอมแต่ผลเสียจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตนะครับเป็นเรื่องที่ อันตรายมากๆนะ ก็ปูเป้ไม่อยากจะให้คนที่เป็นแฟนบล็อกของปูเป้นะครับใครเลยสักคนหนึ่งที่เจอกับปัญหาอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นอะไรที่แย่จริงๆอะนะ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับบางที ปูเป้ต้องบอกว่าบางครั้งนะครับ คนเราอย่างเช่นปูเป้ไปซื้อเครื่องสำอางในเคาน์เตอร์บ่อยมากนะครับ ใช่ว่าปูเป้ไม่มีวิธีอื่นในการที่จะแบบไปซื้อเครื่องสำอางที่ไปหิ้วมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมีแต่ปูเป้ต้องการความสบายใจนะครับ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมหรือเปล่านะครับผมคุณปูเป้ยินดีจ่ายเงินมากกว่าสักนิดนึงนะครับ ไม่เกินกำลังของเรา แต่ได้ความสบายใจได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้แน่นอน ตรวจสอบได้ว่าผลิตเมื่อไหร่ของเก่าหรือเปล่านะครับเอ่อแล้วก็ได้ทดลองก่อนด้วยบางครั้งมี sample ให้ หรือบางครั้งก็มีส่วนผสมเอ่อมีในเรื่องของเอ่อ benefit มีเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆการสะสมแต้มมีของแถม แล้วก็มี service มีการบริการอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นสิ่งที่เครื่องสำอางที่เราเวลาเราไปซื้อของแท้แล้วเราจะได้มานะครับผมก็ปูเป้มองว่ามันก็คุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปนะครับผม อันนี้ก็ โดยรวม recap อีกทีหนึ่งนะครับ จะซื้อเครื่องสำอางจริงนะครับ อย่างน้อยดูสคบข้างหลัง และในกรณีถ้าเป็น Etude นะครับ ก็ดูว่ามันมาจากบริษัท Cosmega หรือเปล่านะครับผม แล้วก็ดูที่สติกเกอร์ ที่แปะเอาไว้นะครับ แล้วก็ไปซื้อที่ เคาน์เตอร์ Etude ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ หรือในช็อป Etude นะครับ ซึ่ง อย่างเช่นที่สาขาสยามเซ็นเตอร์นะครับผมก็เป็น ช็อป Etude ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนั้นก็จะได้ของแท้แน่นอนนะครับ ยังไงเร็วๆนี้จะมีโปรโมชั่นนะครับที่ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยของ Etude House นะครับ เป็นอะไรที่แบบคุณแม่ไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะทำถึงขนาดนี้จริงๆนะกับโปรโมชั่นที่แบบมันทุ่มมากขนาดนี้เลยนะครับ คอยติดตามชมใน Facebook ของปูเป้นะครับ มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับจาก Etude House ประเทศไทยมาฝากให้กับทุกคนกัน